อาจารย์ครับผมถามสั้นๆเลย เล่าปี่โจโฉซุนกวนถ้ามีทรัพยากรเข้ากันอาจารย์คิดว่าใครชนะในศึกนี้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe เราด้วยนะครับ
ครับผม
บางคนครับโดยเฉพาะอบอลไปคิดง่ายๆว่า เล่าปี่สิชนะเพราะเขาสร้างตัวมาจากศูนย์ถ้าเกิดมีเท่ากับคนอื่นนะลุยได้แน่นอน
ครับ ครับ
แต่ผมแย้งอบอลไปว่า
ครับ
ทักษะในการสร้างตัวกับทักษะในการต่อยอดมันคนละทักษะกัน
ครับ อ่า skill set มันคนละเซตกัน
สตาร์ท อัพ อ่าอันนี้ในตำราทั่วไปก็มีอยู่แล้วแต่ผมแค่โยงมาให้เห็นนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเล่าปี่ก็อาจจะไม่ได้ชนะ ก็ได้นะ
อ่า
ผมยังมองโจโฉเหนือกว่านะเพราะโจโฉมันฉลาดกว่าไง
ครับผม ครับ ครับ
แต่เล่าปี่จะชนะก็ต้องด้วยความอดทนคืออย่าไปตีเขา
อืม
คือรักษาตัวเองไว้แล้วรอคนอื่นเขาพลาดเองเพราะตัวเองมีเออตอนนี้ตอนนี้มีเท่ากันแล้วใช่ไหมแต่เท่ากันเนี่ยผมว่าโจโฉมันก็ยังเจ้าเล่ห์กว่าไง
อืม อื
ไปตีเขาว่าลำบากไงแต่รอให้หมดรุ่นไปดีกว่าเพราะยังไงรู้ป่ะเพราะก๊กเล่าปี่มีข้อดีตรงที่ว่าสามัคคีกันไง
ม ครับ อืม
แต่โจโฉเดี๋ยวมันก็ต้องตีกันเองเพราะมันเน้นแต่คนเก่งไง
อืมต่างคนต่างเก่ง
อ่า
เดี๋ยวถ้าเป็นสมัยใหม่เดี๋ยวผู้จัดการฝ่ายผลิตแม่งก็ตีกับผู้จัดการฝ่ายขาย
อ่าใช่
มันก็ต้องมีอย่างนี้
ใช่เพราะมันต้องรอ
อ่า ครับผม
นะแต่ แต่แต่ในความเป็นจริงอ่ะผมก็คิดว่าสุดท้ายเล่าปี่ตายไปขงเบ้งมาสืบแทงมันก็ลุยไง
ครับ อ่า
อ่าสุดท้ายก็จะเสร็จก๊กโจโฉ
อ่าครับผม
ขณะเดียวกัน ซุนกวนก็ไม่ทะเยอทะยาน
อืม
ไอ้ทรัพยากรมากหรือน้อยก็ก็เท่าเดิมอ่ะคุณก็ไม่ทะเยอทะยาน
กูก็เสพสุขบริหารไปเป็นอ๋องไปเก้าก๊ก
อ่า อ่าซึ่ง
เก้าก๊กไป
อ่าซึ่งในยุคซุนกวนมันยังอยู่รอดไงแต่ท้ายพอเปลี่ยนยุคมันก็จบ นะ
เขาก็มากินแผ่นดินคุณอยู่ดี
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สุดท้ายมันก็ไม่แตกต่างจากเดิมไงอาจารย์
อืมอืม
เรื่องมันเศร้าปะเปลี่ยนเงื่อนไขมันก็ไม่ไม่แตกต่างจากเดิม
ใช่ เออเออเออ
สุดท้ายโจโฉก็ชนะแต่
ครับผม
โจโฉก็ตายไปแล้วแล้วมันก็โกกมันก็แตกอย่างที่ทำนายไว้
สุมาอี้ก็เป็นไงครับ
ก็มายึดได้เหมือนเดิมแต่สุดท้ายสุมาอี้ก็ปกครองไม่ได้เหมือนเดิมเพราะอะไรครับไม่ใช่เพราะช่วงชิงมานะแต่เพราะสุมาอี้มันก็ไม่ได้เน้นแบบเห็นไหมสุมาอี้คืออะไรครับ
อ่าครับผม ครับผม ครับ อืม อืม
ซึ่งลูกหลานมันก็ไม่ทำตามสุมาอี้บอกว่าถ้าเกิดว่าชนะใจ
ครับ
กษัตริย์ได้ก็ได้ชนะใจฮ่องเต้ได้เป็นขุนนางอ่าได้เป็นอ๋องชนะใจอ๋องก็ได้เป็นขุนนาง
ได้เป็นอ๋อง อ่า อ่า
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหมแต่สุดท้ายชนะใจประชาชนได้เป็นเจ้าแผ่นดินแต่มึงลืมไปว่าในองค์กรมึงนี่แหละตัวแสบเพราะว่า
อ่า ฮ่องเต้ อ่า ครับผม
อ่ารุ่นต่อมาเนี่ยนะหลังจากสุมาเอียนตายอ่ะ
ครับ ครับ
มาอีกรุ่นสองรุ่นนะสุดท้ายมันก็ตีกันเอง
อืมอืม
คือมันกลัวว่าก๊กตัวเองอ่ะถ้าใช้ขุนนางไปขุนนางจะทรยศไว้เพราะว่าเหมือนกับที่สุมาอี้ไปทรยศเขาก็เลยตั้ง
อืม อืม
ญาติญาเนี่ยไปปกครองเลยญาติญาแม่งซัดกันเองอะ
อืม
นี่แหละเพราะงั้นสุมาอี้ ตอบโจทย์ผิดไปเน้นแต่เอาใจประชาชนซึ่งมันก็ไม่ได้เอาใจตามนะแต่สุดท้ายลืมไปว่าก๊กก็ต้องมีความสามัคคี
ครับ ครับ
คือคุณไม่ดูบทเรียนของไอ้ก๊กคุณเอง
ครับ
คุณน่ะไประแวงเขาแทนไงแทนที่จะสร้างระบบสร้างความสามัคคี
อ่า ครับ
ถามว่าแล้วทำไมระบบพวกนี้มันใช้ได้จริงเหรอ คุณดูพระเจ้าเฮียนเต้ดิ
อืม อืมอืม
ระบบมันดีแค่ไหน คือพระเจ้าเฮียนเต้หมดความสามารถไปตั้งนานแล้ว แต่สุดท้ายโจโฉยังไม่กล้าล้มเพราะอะไรครับ
อืม อืมอืม
เพราะประชาชนยังภักดี แล้วโจโฉยังเอาฮ่องเต้เฮียนเต้มาหาประโยชน์ในการแต่งตั้งคนนู้นคนนี้
อื ม
รู้ว่ามันเป็นฝีมือโจโฉแต่ก็ต้องรับไง
อืม
เพราะว่ากระแสตอนนั้นเนี่ยมันยังมีคนเคารพในราชวงศ์ฮั่นไง
อืม อืม
เพราะว่าระบบของหลิวปังเขาเซตไว้อะมันดีกว่านั้นไง คือหลิวปังอาจจะเป็นคนที่สำเร็จเทเมาแต่เป็นคนที่ใหญ่ขึ้นมาได้เพราะเอาใจคนไง
อืม อืม
เฮ้ยลูกน้องเนี่ยอันเนี้ยหารซิ่มไม่ทรยศก็พอว่าหลิวปังเคยส่งอาหารดีๆให้กิน
อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
เข้าใจป่ะคือมันเลยมีความภักดีตรงนี้ไง
อืม
ซึ่งจริงๆก๊กโจโฉอ่ะมันสร้างไอ้ก๊กเล่าปี่มันสร้างตรงนี้ได้
อ่า
แต่มันก็ดันไปเสือกหนึ่งก็คือดันเน้นคุณธรรมมากเกินไปดังนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นระบบเส้นสายนะคือคุณรักแต่คุณต้องไม่เลือกที่รักมักที่ชังมาก
อืม อ่า อ่า อ่า
สองคือคุณไปทะเยอทะยานผิดจุด ไม่ถึงเวลาคุณก็ไปลุยเขา
อืม
คืออย่างคุณต้องบอกว่า
ครับ
อย่างหลิวปังเนี่ยมันลุยได้เพราะว่าเซี่ยงหวี่มันห่วย แต่โจโฉมันยังไม่ห่วยต่อให้เป็นโจผีก็ไม่ได้ห่วยมาก
เออ เออ
มันแค่มันแค่เก่งน้อยลง
คือเอาหินกระทบหินก็แตกทั้งคู่อ่ะ
นั่นแหละ โอ้โห นี่ดีมากเลยนะครับ
ถูกไหมเออ
อ่ะ ประมาณนี้นะถ้ามีอะไรอยากเสริมหรืออยากจะถามเราเพิ่มนะ
ครับผม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ คอมัเมนต์ได้
บ
คอมเมนต์ได้
ครับ